สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับทีม ฮิตาชินะครับ ดินด่วนพิบูลสายล่องนะฮะ นู่นฮะ ไปฝั่งนู้นไม่ได้ครับ เนื่องจากว่า มีเสียงออมๆครับพี่น้อง โอ้ย บอกกล้าทออยู่หันละ บนนี้ไปไซดอกครับทีมนี้ อยู่แตะนี่ลืบนี่ละนี่ ย่ำได้สิใหญ่น้ำเขา นี่ครับผม ก็ วันนี้ก็จะค้างคืนอยู่ที่นี่นะครับ ค้างคืนกับทีมงานพิบูลสายล่องนะครับ เพราะว่า เจ้าอินดี้เราต้องไปพบแพทย์ตั้งแต่เช้าครับพรุ่งนี้เช้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อันนี้เพิ่นกับบ่ทันแล้วอยู่ครับนี่ ทีมงาน กองเอเล่เลยครับ เบิ่งบ่จืดเลย อันซุ่มหนึงกับกองอยู่พุ่นบ่ เครื่องสูบ ทางเข้าพุ่น โอ้ย เอาพี่น้อง นี่แหละครับ ต้องสู้ชีวิตกันไปครับ ห่างอยู่กลางทุ่งกลางท่ากับซ่อมอยู่กลางทุ่งกลางท่าคือกันนะครับ นี่ เนื่องจากว่า ฝาสูบโกงเนาะเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาพุ่นละ เฮ็ดหยังมันนี่
จับปั๊มไหม
ขยับบ่
บ่จับรอบไหม
โอ้จับรอบไหม มาฮอดจักโมง
ฮอด5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเมื่อคืน
มาฮอดพี่
แม่น
มาฮอดปุ๊บมื้อเช้าก็ลงมือเลย
แม่นครับ
นี่ครับ
รอบ่ได้แล้วครับ
เพราะว่าของเฮาก็ เว้าแบบบ่อายพี่น้องก็ฟ้าวนำเงินคือกันครับ ฟ้าวนำเงิน เพราะว่า งานแบบนี้มันก็เป็นงานโฉบฉวยเนาะ มันบ่ได้มีเสมอไปครับ แต่ว่าก็ ฮิตาชิเพิ่นนี่ก็ หาเงินให้เพิ่นหลายเติบบ่เด้พี่น้อง เอาหม้อน้ำปีเนียมออกเลยบ่
เอาออกครับ
เปลี่ยนเลยเห็นบ่
เปลี่ยนเลยครับ
มันเป็นยังไงหม้อน้ำตัวนั้นคือได้เปลี่ยน
ครับผม
มันตัน
ครับ
โอ้สาเหตุนี่แหล้วน้ำมันบ่วน ก็เลยเอาหม้อน้ำลูกนี้มาแตะบานน้ำเลย
ครับผม
โอ้ยเครื่องเพิ่นพี่น้อง ผมก็นึกว่าแต่แม่งขับบัดนี้สารพัดสี <laughs> เอาความสุขเล็กๆน้อยๆของเจ้าของเพิ่นครับ <laughs> อันนี้ให้ละอันนี้เสียบเข้าใส่นี่เสียบหนึง
ใช่
นี่
อันนั้นออยครับเอ้ยดักไอครับ
ดักไอบ่
ท่อหายใจมันซื่อๆหรอก
โอ้ปกติมันต้องย้อนลงราง
แม่นครับ ผมต่อขึ้นท่อดักไอ เพอรถคันนี้มันต้องเป็นรถแต่งนะ
ไอมันสิมีไอ
ดักไอสแตนเลส
กองดักไอสแตนเลสครับอยู่นี่ เพิ่นเอามาดักไว้ ตอนนี้ก็คือสำเร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้อง เหลือแต่ อันนี้ลั่นเครื่องไว้ตะโดนแล้วบ่
ลั่นเครื่องไว้2 ชั่วโมงแล้วครับ
2 ชั่วโมงก็คือผ่านแล้วถ้าลั่นเครื่อง2 ชั่วโมง
ที่ลั่นไปอีกอยู่
บานนี้ก็มารอเบิ่ง
รอบปั๊ม
รอบปั๊มรอบความเร็วของเครื่องบานนี้ครับ โอ้
มีปัญหาอยู่ปั๊ม
แม่นบ่
ปั๊มไฮดรอลิกนี่
ยังมีปัญหาอยู่บ่
นี่เดี๋ยวยังว่าเฮ็ดอยู่นี่
มันเป็นยังไงมันโหลดบ่
โหลด
ใครอยู่ดอกแต่ของเป็นสร้างเองอยู่ นั่นซิลินอยมัน
แม่นซิลินอยตัวนี้ตัวละ18,000ได้นี่
โอ้ จักสิว่าจังใดเนาะ เป็นผู้เดียวเว้ยสร้างก็เลย น้องก็บ่ได้เป็นน้ำนี่ล่ะผู้ใดว่ามีรถแมคโครรถเกี่ยวมันสำบายมันบ่แม่นเด้พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งไว้ครับ
คันสมบ่เป็นนั่นเตรียมตัว
ที่ผมได้
เขามาก็เอาเงิน เขามาเบิ่งซื่อๆก็ยังเสียเงินเนาะ
ที่ผมได้ขายรถใหญ่ถิ่มรถเกี่ยวใหญ่ถิ่มน่ะก็ย้อนจังซี่แหละครับ ซ่อมมันซ่อมได้อยู่แต่ของนั่นแต่มันผู้เดียวบัดนี้ เลียนหน้าเลียนหลังบัดนี้ บ่ไหว มันเมื่อยเนาะ ยังจะขั้นแล่นอยู่นี่
ยังอยู่ 4 คันนี่แหละครับ
4 คันแม่นบ่
ครับ
มีรถเกียร์แคทคันหนึ่ง
ครับ
รถตะของ3
ครับ 3 4อยู่นี่
ห้องตะของ2เนาะ
ครับวันจันทร์เขาก็มาเอาแล้วครับเจ้าของใหม่เขาสิมาเอาแล้ว
คันไหน
น้ำเงินครับผม
คันน้ำเงิน
ทะเลใจไปแล้วครับ
ขายแล้ว
ขายแล้วครับกับเดชอุดม
อยู่เดชเฮาเลย
แม่นครับ
ได้หลายปานใด
65
โอ้ เอาไว้แต่คันชมพู
คันชมพูคันมีคนซื้อก็ขาย
แต่ของขี้ยังขี้เกียจบ่บัดนี้
เจ้าของก็สิเบ็ดตะไมโคที่บ้านนี่
แอดน้อยนี่จะไปขับใส่
แอดน้อยเป็นรถหัดหันขับไมโคร
โอ้พี่น้อง
หัดดัน
ให้ขึ้นแมคโครเลย คู่หูเพิ่นเด้พี่น้อง หมู่ฮักหมู่แพงเพิ่นทิ่มกันบ่ได้ครับ เอาลองเบิ่งเอา แท็กรถเบิ่งหั่น เขามาเอามืออื่นบ่ติรถคันนั้น
วันจันทร์
วันจันทร์ เอาละเอากลับไปเล่นบ่
แม่นครับ
โอ้บ่แล่นอยู่พี่เด้อนี่
ลูกสาวซอแสงทองแล้วมาเอา
โอ้ ลูกสาวหรือลูกไผ่
ลูกสาวลูกสาว
น้องบักไอ้นั่น มาดูครับ มาดูว่ามันจะโหลดไหม โหลด นี่ครับหา ตัวต้นเหตุครับยังหาไม่เจอครับ อยู่ๆมันก็โหลด ตอนที่เครื่องยังไม่พังไม่เป็นไร นะครับพอหลังจากทำเครื่องมาเสร็จแล้ว เสียหนึ่งประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้ว กลับกลายเป็นว่า ปั๊มโหลด ปั๊มมันโหลด พี่น้องผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะผมไม่เป็นเลย นะ ก็เอาใจช่วยน้องๆครับ เพราะว่าทีมงานเสียหนึ่งก็เมื่อวันนี้ก็ไม่ได้ทำงานทั้งวันครับ งานก็ยิ่งใกล้ๆบางลงแล้วเรื่อยๆงานตอนนี้ก็เหลืออยู่แถวแถวโคกเพชรอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าแถว แถวที่พวกผมเทพวกผมวิ่งก็ ใกล้จะเต็มแล้วครับเริ่มเต็มมาแล้ว เพราะบ้านกระนังนี่ก็เริ่มเต็มแล้วครับ เนื่องจากว่าตรงนั้นรถดำเยอะ ล็อกกี้นี่ไปทั่วครับ สายล่องครับสายล่อง ไปทุกที่ครับ มารอดูอีกทีครับ ว่า จะสำเร็จไหม งานซ่อมมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะเหนื่อยหน่อย จุดหัวใจครับ มารอดูครับ ฮะ ถ้าเสียงแบบนี้บ่โหลดบ่ ลองดูครับ ไม่โหลดจริงๆด้วยพี่น้อง ไม่โหลดครับเนี่ย ตอนนี้ก็เก่า เอาล่องจ้วงล่องจ้วงเบิ้ง ครับเอาใจช่วยเสียหนึ่งครับ เรามาเอาใจช่วยเจ้าฮิตาชิ ทีมงานสายล่องพิบูลนะ ถ้า มันไม่โหลดนะครับถ้ามันไม่โหลด เสียหนึ่งก็จะ วอร์มเครื่องไว้นะครับ วอร์มเครื่องไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้ทำงานนะครับ ต้องทำการยืดครับยืดแขนยืดขา ผมคิดว่าน่าจะผ่านนะ คิดว่าน่าจะผ่านแล้วครับ ไม่มีเสียงโหลด เพราะปกติแล้วถ้าเกาเราดึงดินนี่ถ้าโหลดนี่รู้เลย ลงเลย เอว เย้อิวนี่เอ็งต้องเส้นแล้วเด้
ถ้าผมไม่อยู่เฝ้าในรถมันไม่ขนาดนี้หรอก
ว่า นึกว่าเอ็งเอาเครื่องอีแท็กมาใส่แล้ว
เนี่ยเครื่องนิ่งเลยไหม
<laughs> นี่ครับจะต้องวอร์มเครื่องทิ้งไว้ครับ เขาเรียกว่า run ทิ้งไว้ run รอบแรกจากชั่วโมงละ2ประมาณ3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนี่ก็ถ้าถึง2 ชั่วโมงแล้วก็ผ่านแล้ว การ run เครื่อง
หลังได้สัก6 ชั่วโมง หกทุ่ม
ก็สตาร์ททิ้งไว้เลยครับประมาณ 4-5 ทุ่มก็ได้ค่อยมาดับ
6 ชั่วโมงใช่ ถ้า6 ชั่วโมงพรุ่งนี้มันทำงานได้เลยแต่ถ้ารันชั่วโมง2 ชั่วโมงพรุ่งนี้ก็ต้องรันมันได้ drop เครื่องทำงาน
มันก็ต้องเป็นจังหวะอีก แต่วันนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ4 ทุ่มก็รู้เรื่องครับได้
ให้พากันมาประกอบโค้งตัวนี้ใช่
มื้ออื่นเช้าจังใส่ก็ได้ตัวมันจัง
ยืนต่อ
หาน็อตเนิร์ดตกลงก็สิยากคือเก่าหา อื่นเช้าแจ้งหูแจ้งตาจังพากันมาใส่ ครับ
เข้าตั้งแต่นอดตก
แม่นมันบ่เสียเวลาดอก เฮาเอาแบบ มันจะเดินมาใส่พี่เลยเดินรถมาพี่ เพราะว่าหามันตกลงมันจะตกลงใส่หญ้า นี่เดินมามองแปลนๆพี่ นะครับตอนนี้ก็
นี่คือเสียงรถปกตินี่
แมนอันนี้คือเสียงปกติ บ่มีหยังอันนี้ที่ดังแต๊ะแต๊ะแต๊ะนั่นคือเสียงปั๊มครับ ปั๊มโซล่ามันจะดังแบบนี้อยู่แล้ว
ตัวไว ไวชิบหายเลยแบบไวเลย ขนาดโหมดบ่แม่นโหมด E ได้ปกติเฮ็ดงานโหมด E
คันนี้เสร็จเหลืออีกคันหนึ่งนะครับพี่น้อง
ฮะ
เหลืออีกคันหนึ่งนะครับ
เรือรถไถบ่
โอ้ยหมูเดียวกูก็เขาแล้ว ว่างเอเด้อยู่ผม
อีหยังอะรถหยังอะ
ชิ้นหัว
โอ้มาอยู่นอนนำทีมงานพี่บุญสายหลองนึกว่ามานอนอยู่บ่เด้บ่แม่นเด้ มานอนนำอู่ซ่อมรถ ล็อกกี้กะ โอ้ยจะแม่นเอาคนโซ่มาพอกันข้างนอกบัดนี้เนาะ ล็อกกี้กะเฟืองครับ ชุดผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดเฟืองท้าย นะ ไปมื้อเช้ายังมาประกอบใส่ หานอนมันตกมันหยังมามันสิหาบ่เห็น อ่ะเดี๋ยวเราก็ จะกลับเข้าแคมป์ทีมงานนะไปดู ในแคมป์กัน นี่ครับเสียปิ๊ก
มันไปไหนมันคือโหลดแห้ง
หายแล้ว
มันเป็นน้ำหยัง ไอ้เบียร์
ฮะ
มันเป็นน้ำหยัง
เป็นน้ำ ต่อไฟ
ต่อไฟผิด
บ่ผิดดอก บ่ผิดดอกเพิ่นต่อไฟมันอันนี้ซิ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไอ้สายหอนครับสายหอน เปลี่ยนซีลกระบอกซีลเบรกครับโอ้พี่น้องเอ้ยพูน เอาลงไปครับ เอาเสียเบิ้ง
เดี๋ยวไปละครั้งหนึงเหลือครั้งหนึง
<laughs> นี่ครับ เหลือข้างหนึ่ง ในๆก็ว่างแล้วก็พากันเฮ็ดครับ ล้างเรียบร้อยครับโอ้มันกินเมื่อแล้วตัวนี้
มือมึงเอาอันนั้นมันสกัดออกเลยครับเอาไข่ขวงเอาเหล็กสกัดมากัดนี่สกัดนี่ออก สกัดหัวออกเลยนี่ขอนตอกโป๊กโป๊กมันก็ขาดขาดขาด
บ้านนี้ไปซื้อผ้ามาใส่บ่
แม่นครับ
ผ้ามาใส่แล้วก็ซื้อตัวยำมา
แม่น
ข้างเดียวบ่
เอาออกเบิดเลย ออกเบิดเลย เดี๋ยวหนึ่งจัดให้
ครับ บ่ต้องซื้อชุดกล้ามเอาแต่ผ้ามาซื้อเนี่ย
เอาแต่ผ่ามา
โอ้เขามีขายคือกัน
นี่
เขาก็มายำเอา
แม่น
นี่ครับ นี่มันกิน ไอ้กินถ้วยครับ นี่ เพราะว่าผ้าเบรกเบิดแล้วเฮาปล่อยไว้เนาะ โอ้
โจ๊กอยู่ไสวะ
เอาจระบีท่ากระบอกเบียร์ไว้ที่หัน จระบีท่ากระบอกเบียร์ไหมตัวจระบีมันท่ากระบอก
สนิมกินเด้
ตัวจระบีมันท่าพุ่นกระป๋องมันอยู่พุ่นบ่แม่นบ่ฟังทั้งพุ่น
เมื่อมือว่าที่มือนี่พากันซ่อมรถ
แม่นครับ
ช่วงที่ได้ซ่อมครับ
โอ้ผมเห็นรถหนังสือครับดีใจเลย
ขั้นพุ่นก็ขายแล้วครับพุ่น
คันนู้นขายแล้วครับเรียบร้อยครับวันจันทร์เขามารับนะครับ
ขายแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ
เจ้าทะเลใจ ตกลงราคากันได้ที่650,000
นี่ครับค่าสติกเกอร์ผมนำเลยครับค่าสติกเกอร์ผม10,000ครับ ค่าสติกเกอร์แพงนะพี่น้อง
ไอ้สติ๊กเกอร์อินดี้ยังไม่ติดรถผมเลย
เดี๋ยว มันหมดก็สั่งแบบใหม่มาอย่างสวยเลย
โอ้เอาไปไม่เลยเนาะ
อี เอาหมดทุกช่องเลยอีหลีตัวนี้นะ
นี่ มันยังไม่ครบนี่
ไม่ถูกหรอก
ของมันนี่
เดี๋ยวสายล่อง
เสียตีผมขอตั้งแต่3 ปีที่แล้วเห็นหน้าผมยังไม่ใกล้ให้ผมเลย ตั้งแต่สติ๊กเกอร์ 3M อ่ะ
เดี๋ยวไอ้ ยูนี่อีกหน่อยมันจะเหลือไว้เฉพาะไอ้ตรงช่องที่มันขับอ่ะ
ก็เหมือนคันนี้ใช่ไหมนี่
<laughs> อุ้ยเหยียบยังเหยียบคิ้ว
เหมือนคันนี้ใช่ไหม
คิ้วข้างในนี่แตกนี่
ก็ได้ใจอยู่ละ
เย่
ดูเลยว่าขายรถเนี่ยทำหมดให้ใหม่หมดได้เนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
ทำให้ใหม่หมด
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ วันนี้ก็นอนที่นี่ครับผม พรุ่งนี้เช้าก็เข้าอู่แต่เช้าครับ อินดี้เรา
จะเข้าอู่ไหน อู่กลางทุ่ง หรือว่าอู่ในเมือง
อู่นั่นละนัดเพื่อนไว้แล้ว เพราะว่าอยู่นี่เดี๋ยวมันก็ยากกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม
ไอ้พุ่นของเจ้า ไอ้นี่ของคอย
ไปดูตังค์ในรถอีกก่อน เดี๋ยวไม่พอ